40 บาท
ปลาบ้าลาวทุกคน ไม่ใช่คน ไม่ใช่แต่คนเลย บ้าปลาก็บ้าเลย มันเป็นปลา มันเป็นปลาเลี้ยงเหรอ
ปลาเลี้ยง
อ๋อ ในน้ำแม่ลำคลองปกติธรรมชาตินี่ไม่มีเหรอ
จะเลี้ยงในเขื่อน น้ำที่ว่าแน่นอน เพราะว่าถ้าอันนี้นิดเดียว
ปลาบ้าทุกคน
มันเป็นนะกุ้ง
แกงส้มหรอยจังหวะ เธอลองเลยลาว <laughs> ไม่ต้องเอาเกล็ด ไม่ต้องอะไรเลยจังหวะ นวลหมดพอแกง ถ้าแต่เอาขี้ออก ลองเลยลาวเออ
ลองเลย ลองเลย
ปลาบ้าลาว
เขาเลี้ยงไหนล่ะ
ปลาอะไรนี่ ปลาบ้า ปลาบ้า
กี่บาทนี่
เอาแต่ของ
80 บาท เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
ไซส์ใหญ่มันนี่ ไซส์ใหญ่มัน แต่ว่า
มันพันธุ์เดียวกันนี่นะ
นี่ปลาบ้าเนอะ
ตัวเป็น 10 โล
อ๋อ อันนั้นตัวใหญ่มันทุกคน
มากินตัวเอียน
ซึ่งอันนี้
มันกิน
มันไม่ใช่ มันเป็นลูกปลามันไหม
ครับ ซึ่งไม่ใช่ลูกปลา
พอตัวเท่านี้มันก็มีไข่แล้วกันมันนั่นเนอะ ปกติอัน
แก่ปีนี่
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นหัวปลา มันจะใหญ่ไว แต่ว่าปลามันเลี้ยงพร้อม พวกนี้มันจะใหญ่ไวว่าเป็นหัวปลา ต่างกันเลย นี่เลี้ยงพร้อมอันนี้
เลี้ยงพร้อมทุกคนเลย ขนาดแตกต่างกันมาก แต่ไม่รู้มันไซส์มันไม่ใหญ่นะปะนี่
ตัวเอียนน้องกินด้วย มันนิ่มเม็ดเลย
เอาลองแลสักถาดที่เอา ถาดไหนก็ได้ค่ะ สักถาด เอาลองแลลาวสักถาด เดี๋ยวไปแกง เนี่ยใบ 50 ยัง เดี๋ยวไปแกงแลทุกคน ปลาบ้า ปลาบ้า
กินด้วย กินด้วย วันไหน
อันไหนก็ได้หยิบไปเลย แกงส้มหมวดผักอะไรได้ปกตินี่นะ อ๋อ ต้องต้มส้มลาว
ต้มส้ม ต้มส้มข้าวสุก ต้มส้ม น้ำส้ม แกงส้ม แกงเผ็ด
อันนั้นคือแกงส้มมันเราทอดผักอะไรก็ได้นะ
มัน
ปลาบ้าทุกคน เอาสักถาด ถาดไหนก็ได้ เอาถาดนี้ก็ได้ เอาตรงอยู่แล้ว เออ ลองแล ลองแล
ต้องไปขายแกงเด้อวันนี้
ปลาบ้า ครีบแต่พุงมันสีแดงทุกคน นี่ ครีบแต่พุงสีแดงนะคะ ปลาเดียวกันนะ แต่ว่าโอ้ย มันแตกต่างกันมากเลย <laughs> สองถาดนี้ทุกคน ปลาบ้า มันขี้ตายเอิม แต่พอว่าน้ำแบบเปลี่ยนกะทันหันนะปะนี่ก็คือ อ๋อ
กับข้าวก็ไม่มี ก็ไม่มาขาย
ปลาบ้าค่ะ ปลาบ้า
ตัวละ 40 บาทค่ะ
ไปแหละ